ดีครับทุกคนครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น supersus อีกรอบหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวคราวนี้ จะมาเล่นเป็นเกรเซ็กนะครับ โอเคเดี๋ยวผมรอโหลดก่อนแป๊บหนึ่งนะ มาแล้วมาแล้ว โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าจะโหดไหมอะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนะครับ ก็ โอเค โอ้ มี map ใหม่มาแล้วนะครับ ทุกคน ตอนนี้ map ใหม่มาแล้ว มีของรางวัลอะไรบ้างดูสิ ไหนนะ โอ้ อู้ของเยอะเลยนะเนี่ย บัตรฉลามเหรอครับ บัตรฉลาม มีบัตรฉลามให้นะครับทุกคน ถามจริงนะ คือ มีบะจ่างด้วย สนามใหม่มัน ยังไง ไม่มีสนามใหม่เหรอ ยังไงครับทุกคน เดี๋ยวขอผมเข้าไปกดตรงนั้นก่อนนะ กดตรงเล่นฟรีก่อนว่ามันมีเปล่า เดี๋ยวลงแรงเกแจ็คค่อยนะครับ อ๋อมี นี่ไง นี่ไง โอ้ มีโลกคู่ขนานด้วยนะ จัดอันดับนะครับ อู้ว้าว อ้าว เมื่อก่อนผมเคยลงแรงอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ลงมานานนะครับ ปกติผมไม่ค่อยลงแรงอ่ะ โอเคครับ เป็นกรีเซ็ก อ๋อ ไม่มีบัตร ขอผมไป อ๋อ โอเค จริงๆ เมื่อกี้มีบัตรนะ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ พอดีผมพูดผิดเองแหละ มีบัตรนะครับ ได้คนแรก เจอหอกแล้ว โอเค โอเคนะครับทุกคน โอเคนะครับ โอ้ สีแดงไม่เท่เลยนะ เปลี่ยนสีดีกว่า อึบ โอ้ย อึก สีน้ำตาลแล้วกัน นะครับ น้ำตาลจริงแป๊กนะ น้ำตาลเป็นกรีเซ็ก เปลี่ยนชุดสักหน่อย โอ้ กวนครบแล้ว ดาวเด่นนั่นก็คือ โอ๊ย มองไม่ทัน โอ้ อู้อู้อู้โอ้ไม่ อ้า หมอละกัน
มีใครเรียกหมอไหม
อาจจะเป็นไว้แจ็คเหมือนกันนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเครื่องอ้าว หมอเอาอะไรไปดีอ่ะ จะบอกนะไม่ดีนะแต่โอ้ยเปลี่ยนไม่ทันแล้ว โอเคนะตอนเกมนี้มันมีนี่ด้วยนะครับทุกคนมีนักฆ่ากาลเวลาแล้วก็มีหมอผีด้วยนะเวกหมอผีผมกลัว จำโจรขโมยบทหน่อยดิผมอยากเป็นตัวอื่นนะ นะพีทจอมโจร อุ้ย ชะอุ้ย ไปแล้วหนึ่ง โอ้ อยู่ไหนเนี่ยอ่ะอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ อยู่ไหนอุ้ยโอ้ว้าวิ่ง ไปแล้วอีกหนึ่ง ชมพูหรือเปล่านะ นั่นไงโอ้ย ชมพูทำไรอ่ะ โอ้ยืนเต้นยืนเต้นกบเกลื่อนชมพูยืนเต้นกบกวน โดนสาบโดนสาบสีขาวโดนสาบ แต่จริงๆสงสัยตัวแฝงมาสองคนแน่เลยนั่นไง ไปแล้วครับขาวไปแล้ว ชุบบอล มีสองคนเรารอดแล้วเพื่อน อย่าเพิ่งประชุมนะ เดี๋ยว มีคนยืนอยู่ข้างหน้าด้วยโอ้ย อย่าเพิ่งกดสิครับเราบอกก่อนดีครับ โอ้โหฉากหลังอลังการมากทุกคน ไปสามเลยนะผมชุบได้หนึ่งเอง ฟ้ามิ้นเหรอ ผมว่าชมพูน่าจะเป็นมากกว่าเอาชมพูไปก่อนเถอะ เพราะตอนไปผมไม่เห็นชมพูนะแต่ชมพูอะขยับได้ เดี๋ยว ใช่ชมพูอะเป็น ทุกคนบทฟ้ามิ้น เดี๋ยวเอาชมพูไปก่อนมั้ง ผมโหวตก่อน ชมพูโอเคโอเคชมพูนะ อุ้ยรู้แล้วทำไมมันโหลดนานมันโหลดแป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษอยู่ อุ้ยโอ้ย เห็นไหมฉัน โหเสมออีกอ่ะ โธ่ นะครับ เราจะอยู่กับสีแดงก็ดีเหมือนกันนะเว้ยชมพูแดงวิ่งตามชมพูอยู่ ผมไปอื่นก่อนแล้วกันเอ๊ะงง เรากลัวนะ นายวิ่งนำหน้าไปเลยอ่ะ สวัสดีแดงสวัสดีสวัสดีไป โอ้ว้าวว้าว ว้าย โหอยู่นานแล้วนะ โอ้โห ปาเป็นแฝงยิงด้วยแหละ ไม่ อ๋อไม่ใช่เหรอ ชมพูไม่ใช่เหรอ เราผิดไปไกลเลย แล้วทำไมตัวแฝงมี3คนนะทุกคน ไม่รู้ อ๋อ อยู่รอด อยู่รอดชนะ ก็คลิปนี้จบแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ